วิงวอนประทานพรชัยยมราชันโหไทยท้าวเวสสุวรรณสุขัง วอนขอพรมหา
ท่านเลขาอบไปเอาพวงมาลัยหน้าวิหารมารวมไว้จุดเดียวกันที่ถังน้ำแข็งนี้เลยครับ
เป็นเทพเป็นทองสักครั้ง ให้อุดมสุข ทรงมี พลัง ให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ก้องไปทั่วโลกา วอนขอพรเวรุสี เวสสุวรรณนี้ดลใจให้ลูกว่า ให้สดชื่นรื่นรมสมอุราเป็นผู้ที่มีปัญญา เรื่องชื่อและคือไกลไกล วอนขอพรท้าวท่าน ให้แล้ว ให้คลาดแคล้วร่ำรวยมั่งมียิ่ง ใหญ่ ให้เป็นจริง สมหวังดังตั้งใจ มีสุขมีโชคมีชัย ดังเวสสุวรรณ พร
สาธุ ท้าวเวสสุวรรณหัว ต่อไปจะเป็นพิธีสำคัญขอยืมเครื่องเทศนี่ไว้ก่อน มันสั่วอะไรปิดไหนคนปิดมาปิดก่อน ครับ ครับลำดับต่อจากนี้ไปกราบอาราธนานิมนต์ท่านครูบาชัยมงคลชัยธรรม ชัยธรรมโมใช่กาเดียวกันนะ มันราคาเหรอ จุดเตียนถูกที่โต๊ะบวงสรวง กราบอาราธนานิมนต์ครับ แม่ชีดูตัวเอง เนี่ยพิธีสำคัญที่สุดละทุกท่านปิ้นจะลิ้นมาตั้งโต๊ะ บวงสรวง
นิมนต์ครับท่าน
เดี๋ยวเปิดสวิตช์ไหมครับนี่ ถ้าพี่หนานปลุกเสกนี่หมานนึงกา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 งะเนี่ยอยู่ใกล้ตู้ใกล้ผ้ากินอิ่มกินเต็ม ตอนนี้เจ้าพิธีแท้ๆคือครูบาชัยมงคลชัยธรรมโม ลำดับแรกท่านจะจุดเทียน จุดธูปที่โต๊ะเครื่องบวงสรวง แม่ยิงตั้งหลังถอยไปหน่อย ขอบคุณครับ แม่ยังไปไหนแม่ยิงแม่ยิง ถึงวันนั้นเมียมันเป็นกระเทยวะ สาธุ ไหวสา พระเกสีเอา
ครับตอนนี้ทางคณะลูกศิษย์ลูกหา พี่น้องคณะศรัทธาพื้นที่ของอำเภอแจ้ห่มครับได้รับความเมตตาจาก ท่านครูบาชัยมงคลชัยธัมโมหรือหลวงปู่จงเจ้าวาดวัดไซ ย้อย
Stop your mouth.
อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ครับกำลังทำพิธี จุดเทียนชัย เพื่อจะเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณที่ประดิษฐานอยู่วัดอักโขชัยคีรีอยู่ขณะนี้นะครับ ครับซึ่งงานนี้ทางเจ้าภาพคือคุณณรงค์ประมาณ กำลังเตรียม ธูปเทียนเพื่อจะให้ ท่านครูบา หลวงปู่บุญจงนะครับวัดไทรย้อยเด่นชัยจังหวัดแพร่ครับกำลังทำพิธี
ห้องนี้ ห้องแผง เอาละ URV เร่ง
สัพ
สิทธิพุทธายะธัมมทายะ สังฆายะปะทเมสุรายะ พุทธเทเนกุมะสัพพยะอินทายะพรหมัทยะ วิษณุจักเทวาอาทิทายะจันทยะพรหมณะ ราชาอิติภควาทะ จะมหาราชา ยมราชาอินทรายะจะมหาทายะติทิสวาหายะ วันทิตวาอาจาริยังปะทังเมสะสัพพรังสัพพะโทสังวินาศสันติ สิริเทพยดาทั้งหลายอวิโรหะอุภโวอุปทนะวิสุทธเทโวทิพสกกุอุปริสตังอาหะรังปริยังมาระ โอมพระภูมิพระธรณี กุมภาริตังอุปริยหายะเอหิสัตตระยะอาคันตุปริปูชันตุ นะมณิสิรสานัโคปทังวิปริโตจะสุขสัมปติสัพพทา ปุริมติสังกรโทจะมหาราชาทิสาภะเทเทปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอาคเนยสมิงสัพพโพ
ยานังนา
จะมหาราชาทิสาภะเทเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ
โอ
ทักขิเนยัสมิงวิหะโคจะมหาราชาทิสาภะเทเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ
ชยา ชยตังทะเม อปลาจิต ปันลังเก สี
พระปิงรัสมิงจะมหาเทวาทิสาภะเทเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะมัชฌิมัสมิงวิโรปโข
ปัทวิโภ คะเก อภิเส เก สัพพพุทธานังอาคัปปะ
จะมหาราชาทิสาภะเทเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ
ปะโม ตติสุนัข ขัตตังสุมังค
พายะตัสมิงนาโคจะมหาราชาทิสาภะเทเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอุตรรัสมิงกุเวโร
ลังสุป ภาตังสุโห สุขันโนสุโมโห
จะมหาราชาทิสา
โต จะสุเย
รักขันตุอโรคเยนะสุเขนะ
ทังธรรมจาริสุป
จะ อิสารธมิงจักขะจะมหาราชาทิสาภะเทเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ
ทักขิ จายัง ป
โอมสุปะพยัน
ทักขินังป ทักขินังม
สัพพันนังปริปูชันตุโอ
โน กัมมังป
มนะโมพุทธรัตนะสรณังคัจฉามิ
ณิทิ ป ทักขินังป
โอมนะโมธรรมรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิ
ทักขินานิกาโต นะลพันตัง ป ทักขิเน
อุปริราธรรมิติสัพพะจตโรเทวาจันโทจสุริโยจะอิโทจะภมโนจะเมฆรังอิติภาจตุมหาราชา
ช ยันโต โพ ธิยามูเล สัก ยานัง ทิวัฒโนเอวัง
จะเทวปุระโกเอเตนะจตารโรเทวมหาเทวาพุทธปัสนาเทวะอุมัตนาทิสิราโภภวันตุเต
ปัลลังเก
บาริตวาสเมตังสเมตาปะทันตาวิจิตติตาปฏิตังปริ
สี สัพพพุท
โต สัพเพกเมจันรูเปเกเรติกรตเตจันตริเกวิมานเน ทีเป จะคาเม จรุวนารัมมกุเมเกมนันเต ภุมมาจยันตุเทวาชนะธาตุราวิสเมยกกนมราคา ทิทันทาสันติเกยโมติวรวจนังสาธุโน สุนันตุ ธัมมัสสวนกโรยมนันตธัมมัสสวนกโรยมนันตธัมมัสสวนกโร อายัมปทันตา สาธุกาสะพนโล ดูราเทพบุตรเทพธิดาเจ้าทั้งหลายณโอกาสบัดนี้ อาตมาจักได้อัญเชิญ องค์ท่านทั้งหลายได้สิ่งสถิตสรเดชนะ มาสู่ณปรมการพิธี มันสถิตอยู่ทุกทิศทางต่างนานา สักเพ อันว่าสิ่งสถิตอยู่ในช่อกามาวจรสวงสวรรค์กามเม อยู่ในกามภพราชรูปเป อยู่ในโลกโตโลกมหาพรหม สิริสิกราช ในห่วงเอื้อยอดเข้าคีรี จันตริเก สู่ในอากาศไว้หา วิมาเน สิ่งสถิตอยู่มนเทียนสถานที่ เตระเคจักขเม กันสิ่งสถิตและตั้งอยู่ในกองแขวงแหวงแหวนบ้านเมืองน้อยใหญ่ ตลุวนาคาเน อยู่ในหมู่ไม้ป่าดงพงไพรทั่วทิศ เทหะวังภูมิเขตเต อันตั้งอยู่ในบ้านเรือนเคหสถาน กุมมากุมมา จะยันตุเทวา อันตั้งอยู่ในโลงสาร ภูมิสถาน สละทลวิสเม เป็นต้นว่าอยู่ในน้ำและบนบก มีเสมอกัน ยักขคันธพนาคา คือยักษ์คนธรรพ์นาคคุดทั้งหลาย ติทันตา อันตั้งอยู่ณแห่งใดๆสันติเกยังมุนิวรา สาธานุโนสุนันตุ ก็อัญเชิญทวยเทพพระบุตร เทพยดาทั้งหลาย จงเสด็จ ลงมา ประทับในศาลเพียงกา มารับเครื่องที่กรรมสังเวยมาชมโพ ยายังมหาคณิสร มาประดับชมบายสี อาวิจิตร และ มา เสวย ยังโภชนะอาหาร มา รักว่าหมูบายสี เครื่องปรีกรรมสังเวยบัดนี้เป็นเวลาอันมงคลเลิศ จะขออัญเชิญท่านผู้ทรงคุณ อันประเสริฐเชิญทั้งแผ่ท้าวอมรินทร์และเทวาธิราช ท่านท้าวจตุ โลกบาลทั้งสี่ อีกทั้งพระภูมิเทวะ องค์พระธรณี ขอเชิญทุกๆพระองค์อีกทั้งนาคีพุทธท้าวสมุลโปรดเสด็จลง มาโปรด อวยชัย มารวมอนุโมทนาในกาลบัดนี้ เถิด นะมามิปะมิอิติมหาเทวา ท่านผู้มีบุญญาธิการแห่งองค์สมเด็จพระปรเมศวร ผู้เป็นเจ้าทรงครอบครองว่ากล่าวในหมู่นิมรอมรคณา ทั้งนั้นเทพบุตรเทพยาทั้งหลายอันรักษาศิลปะพิทักษ์ในตุมโลกนี้ ในกาลบัดนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงตรัสให้กรรมสิทธิ์แก่พระอมรินทิราช ผู้เป็นประธานในหมู่นิมรอมรคณา บรรดาเราเทพยดาผู้รักษาศิลปะพิทักษ์อยู่ในโลกแห่งภูมิโลกนี้ กาลบัดนี้อาตมาจะขอพลีกรรมบวงสรวงบูชาจาคะตามวิสัย จารีตโบราณ เพราะเดชอำนาจแห่งพระญาณพระอิศวรราชธิบดี จงประสิทธิ์ประสาทในอำนาจในธุรกิจโดยอิสรภาพในงานพิธีครั้งนี้ โอมจงกำจัดอุปัทวะโรคาเวหาภัยอันตรายโรคาทั้งหลาย ปราศจากยังอันตรายทั้งปวงอย่าได้มาบังเกิดในกาลพิธี จงบังเกิดเป็นสิริชัยมงคล โอมชยชยมังคลัง สิทธิลาโภ ภวันตุเต โอมเวสสะสะกุเวระกุเวโร จะมหาเวสสะโร อัตตานัง เอหิ ภิกขุง ปะรัง อาทัจจลัง ปิทมุง อุภโว อิสนัง ติ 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 ภะคะวา อุโคโน โว ตะมัง โอมนะโมพุทธายะ ภะคะวา ตะนัง อัตตาโต อิสนัง โอมพระเวสสันโตมา สัพพะทุกขา สัพพะพยา สัพพะโรคา อุอันตรายา วินัสสติ สิทธิ อิทธิ กิจจัง อิทธิ กิจจัง สิทธิลาโภ สิทธินิรันตรัง สัพพะทุกขานัง อันตรายา วินาสติ สัพพะทุกขวา อุปัทวะอันตรายา สัพพะนัง อันตรา สัพพะเปเต เอนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ สัพพทา สัพพะพุทธานัง สิทธิลาโภ นิรันตรัง สิทธิพุทธายะ สิทธิธัมมายะ สิทธิสังฆายะ ปัทเมสุรยะ อิติ ภะคะวา จะ มหาราชา ท้าวเวสสุวรรณโน มหาราชา ภะวันตุ ปะสิทธิเม
ครับ ซึ่งขณะนี้ทาง
ครับ ต่อไปจะเป็นการถวายมาลัย เรียนเชิญผู้มีนามดังต่อไปนี้มาฮับพวงมาลัยที่เลขาผมครับ ท่านนายอำเภอชาญ จุนคง นายกวิเชียรนคร อัศดาพร เคร่งครัด ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแจ้ห่ม ท่านโยธิน มณีคงฤทธิ์ เรียนเชิญเลยครับ โปรย แล้วช่วยโปรยข้าวตอกดอกไม้ด้วยนะครับ ท่านอำนวย เรืองสุขครับ ผู้อำนวยการครับ สจ.สมบูรณ์ รูปสะอาด สจ. พงษ์มัน กุญชร สจ.โก้ ท่านปลัดวรศิลป์ ชัยเมืองมูล ปลัด อบต. วิเชษฐนครครับ เชิญเลยครับ คุณครูพรหมินทร์ ปูยา คุณจำลอง วงศ์ชัย วงศา อัดไฟฟ้านะครับ ยุพิน วรรณรักษ์ ร้อยตำรวจเอกสุรินทร์ ยาท้วม คุณวิสิทธิ์ศักดิ์ จันแปง เชิญครับ รองวิสิทธิ์ศักดิ์ ปินตายศ แม่ ครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวมี มันหลายอย่างนะ ตึงดอก ตึงถวายปัจจัยตวย แม่หลวงสร้อยเพชร หอมแก่นจันทร์ แม่หลวงแดงเสาะ ครับ ท่านรองฝ่ายแข็งแรง คุณดารณี วงศ์บุญเรือง ผู้แทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลแจ้ห่ม ครับ เรียนเชิญครับ ก็เดี๋ยว หลังจาก โปรยดอกไม้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เรียนเชิญขึ้นบนวิหารหนึ่งกำเนอะ ใครไปเล่งไหมหมู่ บาลัง ชิงชักชิด ผู้แทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแจ้ห่ม ครับนอกนั้นพี่น้องเจ้าบ้านเจ้า บ่ได้เอ่ยชื่อก็เชิญนะครับเนอะมา ครับเดี๋ยวคือชุดนี้แล้วครับ เจ้าเราเรียนเชิญชุดนี้ถึงหมดขึ้นบนวิหารเลยนะครับได้เป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องเจ้าบ้านครับ ครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอเพิ่นชุดนี้เข้าไปแล้วก่อน กลับมาเลยแม่มาเลยปีน้องมา เอาได้มาละมาลูกมาลูกมา คนไหนทำคนนั้นได้ถ้านั่งไหวมันได้ก็ได้กับบุญเลย มาเอาเจอกัน กำดอกไม้คนละน้อยก็ยังดีบ่ต้องได้ถูกก็ได้ได้อย่างหนึ่งอย่างใดก็ยังดีล็อก อย่างน้อยก็ได้หัวใจเป็นหนังไม่ไปก่อนดอก <laughs> คนละน้อยบ่ต้องมีถูกก็ได้ดอกบ่ได้ก็ได้เนอะ
นมัสการครับ ท่านครับ ท่าน
ตั้งอกตั้งใจ กะเดียวหลังจากถวายเจ้าทุกปัจจัยเดี๋ยวห้าปอนก่อนนะฟังพี่ป้าเดี๋ยวนะห้าปอนก่อน แล้วเวลาไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะเปิ้นไม่ใช่ใส่เกียรตินะท้าวเวสสุวรรณนะตัวจะใส่ก็ตามใจเถอะ เพราะส่วนมาก เวลาปะทอดเกียรติแล้วมันจะเจ็บองค์ตีนนะ ครับ เอาตัวเอาจังฟ้อนเอาเครื่องเทศไปอะเนอะเดี๋ยวจะขึ้นวิหารก่อน ครับหลังจากท่านนายอำเภอและคณะถึงหมดนะ หลังจากท่านโปรยดอกไม้แล้วถวายมาลัยแล้วเรียนเชิญบนวิหารนำกัน
กระถาง
คนบางงามแป๊ดคนรอกัน <laughs> ห้ามแฉง แล้วก็เดี๋ยวขึ้นมาบนวิหารเนอะ เรียนเชิญท่านนายอำเภอเรียนเชิญกำนันผู้ใหญ่บ้านเรียนเชิญแม่หลวงแดงเชิญทุกหมดตัวแป๊ดหน่อย ตัวเพื่อจะพอเคียงนี่ ครับเรียนเชิญบนวิหารเลยครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อน ถวายดอกไม้ตรงนี้ ตรง
<laughs>
ครับขณะนี้ท่านนายอำเภอแจ้ห่ม เป็นตัวแทนของคณะศรัทธาได้ นำพวงมาลัยดอกไม้สดครับไปสักการะท้าวเวสสุวรรณ ที่วัดอักโขชัยคีรีอยู่ขณะนี้ครับโดยมีคุณดรงค์ประมาณคอยให้การบริการแล้วก็อำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ครับ
แหมสักกรรมจะเป็นการถวายจตุปัจจัยไทยทานนะครับ
ครับตอนนี้ ท่านนายกโยธินมณี
เนี่ยงานบุญมันจะเอียครับมันม่วนนะสุนอันสุนอันอุ่นวะอุ่นไว้
ตำบลแจ้ห่มครับ
กราบอาราธนานิมนต์ท่านพระครูนะครับผมน้ำมนต์เสร็จแล้วนิมนต์ท่านบนวิหารเพราะว่ากำเดียวจะเป็นสุดยอดของการตาน
ครับ
ถ้าไผ่มีดอกที่จะโปรยนะโปรยเข้าไปเลยแสงโปรยได้แต่มาลัยที่จะถวายวางไหนก็ได้ครับประจำเป็น